วัฒนธรรมการทำงานแบบคนญี่ปุ่นที่ขยันอดทน ทุ่มเท อาจไม่ใช่ค่านิยมที่คนญี่ปุ่นรุ่นใหม่ยึดถืออีกต่อไป สาเหตุเป็นเพราะอะไร หาคำตอบได้ใน Biz Eye View ค่ะ คนรุ่นใหม่ในประเทศญี่ปุ่นกำลังมีแนวคิดที่เรียกว่าซาโตริค่ะ คือการใช้ชีวิตแบบปล่อยวาง ไร้จุดหมาย ไม่ทำงานหนักเพื่อมุ่งมั่นสู่ความสำเร็จ พวกเขาทำงานพาร์ทไทม์หาเงินแค่พอเลี้ยงชีวิตตัวเอง มากกว่าการเลือกทำงานในบริษัทที่มั่นคง นอกจากนี้พวกซาโตริยังไม่คิดที่จะร่ำรวย ไม่ต้องมีบ้านหรือรถยนต์นะคะ พวกเขาใช้ชีวิตอย่างประหยัด ไม่แต่งงาน ไม่มีลูก ชอบอยู่แต่ในบ้าน เลือกซื้อสินค้าที่ราคาสมเหตุสมผลมากกว่าการซื้อสินค้าจากแบรนด์ดังค่ะ สาเหตุที่ทำให้แนวคิดซาโตริได้รับความนิยมในหมู่คนรุ่นใหม่ที่ญี่ปุ่นนะคะ เนื่องจาก หนึ่ง สภาพเศรษฐกิจที่ชะลอตัว บริษัทต่างล้มละลาย ทำให้คนรุ่นใหม่ต้องแข่งขันกันอย่างหนัก เพื่อให้ได้เข้าทำงานในบริษัทที่มั่นคง รวมถึงภาวะเงินฝืดของญี่ปุ่น และสังคมผู้สูงอายุ ส่งผลให้คนรุ่นใหม่ที่อยากเป็นเจ้าของกิจการไม่สามารถตั้งตัวได้ หรือทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จเหมือนอย่างคนรุ่นก่อนค่ะ จนคนรุ่นใหม่เริ่มท้อใจ และมองไม่เห็นอนาคตของตัวเองค่ะ สอง สภาพสังคมและวัฒนธรรมการอุทิศตัวให้กับการทำงาน เช่น การทำงานล่วงเวลาหรือการทำงานในวันหยุด ทำให้คนญี่ปุ่นไม่สามารถรักษาสมดุลระหว่างการทำงานกับชีวิตส่วนตัวได้ รวมถึงความคาดหวังและแรงกดดันจากสังคมและคนรอบข้าง ทำให้คนญี่ปุ่นบางคนที่ประสบกับปัญหาชีวิต เลือกที่จะถอยห่างและปลีกตัวออกจากสังคมค่ะ ปัจจุบันประชากรวัยทำงานในประเทศญี่ปุ่น มีคนทำงานพาร์ทไทม์มากกว่า สิบ ล้านคน หรือคิดเป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของประชากรวัยทำงานทั้งหมด ซึ่งส่งผลให้ภาครัฐจัดเก็บภาษีได้น้อยลงนะคะ ขณะที่ค่าใช้จ่ายในการดูแลประชากรสูงวัยกลับมีมากขึ้นทุกปีค่ะ ปัญหาซาโตริจะกลายเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ส่งผลต่อสภาพเศรษฐกิจในอนาคตของคนญี่ปุ่นหรือไม่ แล้วจะมีผลกระทบใดๆกลับมาที่เมืองไทยหรือเปล่า คงต้องติดตามกันต่อไปค่ะ